สวัสดีค่ะ โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยาขอนำเสนอการดำเนินงานโครงการ ส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับแนวทางในการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง ประชุมรับมอบแนวทางการดำเนินงานกับท่านศึกษานิเทศสองท่าน ท่านดรชยพลเพชรวิมล ท่านดรณพิชยาเพชรพิมล ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่ มัธยมศึกษากาญจนบุรี สอง ขยายผลและวางแผนการดำเนินงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม นำผลการประชุมไปดำเนินการโดยจัดบูรณาการการเรียนการสอนขั้นสูง โดยแบ่งเป็นระดับชั้น
เราอยู่เราถึง
มีการบูรณาการกับกิจกรรมงานสัปดาห์ห้องสมุดและงานวันภาษาไทย
การเนี้ยครูจะนำ วิธีการอ่านแบบบันไดหกขั้นมาตอนนี้เห็นไหมลูกบันไดหกขั้น เออนะคะถ้าใช้บันไดหกขั้นนี้จะประสบความสำเร็จเห็นไหมนะคะขั้นแรกง่ายๆไม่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 เยอะขั้นแรกนะคะครูให้ไปเนาะนะคะ เขียนเสร็จแล้วพร้อมตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามด้วยนะโอเคไหมคะ พร้อมไหม เออพร้อมแล้วโอเคเดี๋ยวครูจะแจกให้คนละหนึ่งเรื่อง
สี่ มีการวัดและการประเมินผลจากผลงานนักเรียน
นิพนธ์ลำดับที่สี่สิบแปดในชุดเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ ทรงพระราชนิพนธ์คราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐ ประชา